เลยอ่ะคันนี้เราจะมาดูจากข้างในนะครับ ดูซิรถอะไรอ่ะ รถอะไรนะฮะ นี่ วิ่งมา112,000 กิโลนะครับ ได้ สตาร์ทดู Toyota CHR 1.8 นะครับ Crossover คันนี้พิเศษนะ คันนี้พิเศษ คันนี้เจ้าของเก่าเขาทำมาค่อนข้างครบนะครับ ภายในสวยนะเนี่ย มันเป็น built-in เลย built-in มานะฮะ อันนี้ก็จอลอยปกตินะครับ จอก็ค่อนข้างครบนะ เดี๋ยวถอยหลังก่อน รถเนี่ยมีเตือนทุกอย่างนะครับ ที่ขวางหน้าขวางข้างขวางหลังเตือนหมด ผมลองใช้งานฟังก์ชันเบรกโฮดู ไปอย่าเดินหน้า จอมีอะไรมั่งไม่รู้นะ ปลดได้นะผมว่าเนี่ยปลดได้ให้เป็น Android ได้นะ ลองไปขับดูครับ อันนี้ใช้ฟังก์ชันเบรกโฮปล่อยเบรกอันนั้นมีนะ ปล่อยเบรกนะ ปล่อยเบรกรถก็ยังไม่ไปนะ เปิดแฟลชให้ นี่ปล่อยเบรกนะ ปล่อยเบรกรถยังไม่ขยับนะครับจนกว่าเราแตะคันเร่งนะ ไปลองดู CHR ไม่เคยขับไกลๆเลยนะ เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขาจะไม่ให้ผมลงใน YouTube เอานะครับ อันนี้คลิปไม่ได้ทำเอาวิวเอาอะไรนะ ที่ทำนี่คือจะให้ลูกค้าที่สนใจรถคันนั้นๆดูนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมก็จะส่งคลิปให้ดูนะ จะไม่ได้ไปโพสต์อยู่ที่ไหนนะฮะ เพราะว่าดูแล้วมันโดนปิดกั้นการมองเห็นอยู่แล้วแหละเลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ เรื่องยอดวิว ที่สนใจเลยคืออยากให้ลูกค้ารู้นะครับ ว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์ไหมนะฮะ ลองแอร์ออโต้ดู แอร์แยกฝั่งนะ แอร์กดออโต้แล้วลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิผมกดไป Duo ดีกว่า กดไป Duo Duo ออก 21พัดลมทำงานเองนะครับ พัดลมจะทำงานเองอ่ะลองฟังก์ชันโฮเบรกอยู่ทีกดเบรกปึ๊บรถหยุดสนิทละ ขึ้นแล้วนะโฮนะ แต่คันเร่งโอเค เสียงท่อนุ่มๆไม่ดังไม่ลั่นเข้ารถนะครับ ไม่น่ารำคาญนะครับ JTC นี่ผมก็ เปลี่ยนท่อกับเขามา 2-3 ใบนะ ท่อเขาจะเสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับเขาผ่าไส้ให้ดูที่ไส้2ชั้น3ชั้นเลยนะ แล้วก็ ไม่ใช่ว่าแนวซิ่งจ๋าใครจะเอาซิ่งจ๋าเขาก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เอาซิ่งจ๋าก็จะได้ทุ้มๆแบบนี้นะ แล้วก็ CHR คันนี้นะครับ ก็จะมีโหมด Tiptronic ด้วย เปลี่ยนเป็น manual ได้นะ manual 1 manual 2โหมดเกียร์ manual นะครับ เกียร์1ผลักขึ้น เกียร์2ผลักเกียร์เปลี่ยนเกียร์ผลักขึ้น change เกียร์ผลักลงนะ โอ้โหเบรกออกก่อน ความเร็วไม่ได้อะ เนี่ยครับมีอะไรมาเราไปขับใกล้ๆอะไรมันจะเตือนหมดนะหน้าจอเนี่ย เตือนหมดเราจะโดนละปึ๊บ มีเตือนหมดนะครับกระจกมองคงมองข้าง ถ้าชิดเนี่ยเตือนแน่นอน เซ็นเซอร์รอบคันนะ นี่นะฮะใกล้เกินนะครับเราใกล้เกินก็จะเตือน มีเซ็นเซอร์รอบคันนะซ้ายขวาหน้าหลังนี่เตือนหมดนะครับ ใกล้เกินมันก็จะเตือนนะ รถขับค่อนข้างดีนะครับช่วงล่าง H-Drive มาเนี่ยไม่ได้มี ไอ้นี่เลยนะไม่ได้มีความแบบว่า ไม่ได้มีเสียงเลยนะครับเซตมาค่อนข้างดีสำหรับ CHR คันนี้นะ เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับคาเกียร์ได้ ยังเป็น Toyota อยู่นะครับที่ สมองค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวเขาเซตมานั่นแหละเซตมาให้ด้วยความที่มันเป็นเกียร์ CVT ครับถ้าขับช้ามันก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นเกียร์ไง เขาก็เลยไม่ได้ให้มันเล่นได้ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูนะครับรถมีอะไรมั่งนะฮะรอบคันสวยไหมนะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ บอสยังวิ่งใช้ตากฝนอยู่เลยนะ ไปดู รถนะครับรอบคันนะไปดู ล้อ RE 30 1ชุดนะครับขอบ18นะฮะยาง235 50 18นะครับ จัดทรงด้วยโช้ค H-Drive โช้ค H-Drive จะตัดปรับเกลียวปรับ16ระดับนะ นี่ บอกแดงเลย K สปริง 8K ครับ รอบคันก็จะเป็นเช่นนี้นะฮะรถยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะติดติ๊กเกอร์ JTC ไทเทเนียมมาสีค่อนข้างดีนะครับคันนี้เก็บมีเก็บนิดเดียวตรงกันชนหน้า แต่ยังไม่ได้เก็บนะ นี่คือท่อ JTC ไทเทเนียมนะครับออกคู่นะเครื่องสมบูรณ์นะครับนี่น้ำอยู่ในท่อเลย เครื่องสมบูรณ์นะออกจริง4ท่อนะ ทรงค่อนข้างสวยครับแล้วก็ รถพร้อมใช้นะฮะใช้ช่วงล่างมาเตี้ยนะครับ3นิ้วโหลดไปนะแต่ไม่มีดังนะ แล้วก็ห้องเครื่องก็ยังสดๆอยู่เลยนะฮะ ผมชอบอย่างหนึ่งเลยคือ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะเผื่อเราขับรถไปชอบฟิล์มมืดๆเนี่ยบางทีเล็งไม่ถูก ใกล้จะชนอะไรมันจะเตือนหมดนะ จะชนอะไรข้างหน้าเนี่ยมันเตือนหมดฮะ มันจะน่ารำคาญไหมผมว่าไม่นะ มันก็บางทีเราไม่เห็นจริงๆนะฮะ ผมดูนี่มันมีกล้องอะไรมาให้ไหมไม่มีนะไม่มีกล้อง360มาให้นะ นี่ครับเดี๋ยวผมลองใกล้ๆคันนี้นะ นี่นะเตือนนะข้างหน้าจะโดนนะเห็นปะ เตือนมันเตือน ดีครับดีดีดี ฟังก์ชันดี เสียงท่อก็ไม่ดังนะครับไทเทเนียมก็จริงแต่ทุ้มๆนะแล้วก็ เสียงจะกังวานตามสไตล์ไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับ รถเงียบนะช่วงล่างดีเสียงไม่ดังคือในเสียงแบบนี้กำลังน่าใช้งานครับผม ทางแคบนะเรามาดูทางแคบกัน เตือนไหมเตือนไหม นี่นะมันก็เตือนนะแต่มันไม่ได้บอกว่ารถข้างๆเป็นยี่ห้ออะไรแค่นั้นเอง ถ้าบอกได้ว่าข้างๆเป็นปอร์เช่เป็นเบนซ์นี่เฟี้ยวเลย โอเคครับวันนี้ก็ฝากกับ CHR ไปก่อนนะครับคันนี้นะครับ ไฟออโต้นะไฟหน้าออโต้นี่พอมันเจอมืดๆไฟมันติดเองนะ ปิดก่อน ไฟมันติดเองนะฮะมี ตัดหมอกข้างหน้าตัดหมอกหลังนะครับเรียบร้อยครบ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ CHR คันนี้นะครับนานๆเข้ามาทีนะโตโยต้าฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ